แต่ผมว่า
มันใกล้เคียง
ผมเดาถูกแล้วกันเอาเอาจาก
โอเค
เอาจากสิ่งที่คิดว่าพี่แม็กซ์น่าจะทานตอนตอนนี้
อ่า
เออ เอานะ
เอาเมนูล่าสุดดีกว่า
A ไก่ย่าง B คอหมูย่าง ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัว หนึ่ง สอง สามยกค่ะ
ปึ๊บ
อ่า
ถูก
ก็คนมารู้ใจฮะ
ใช่
ไก่ย่าง
ครับ
ทำไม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 
ก็อยู่แล้วแบบคือเนื้อไก่ก็เหมาะกับคนรักสุขภาพมากกว่าอะไรเงี้ยครับเพราะรู้สึกว่า
อ๋อเพราะ
ช่วงนี้พี่แม็กน่าจะทานอะไรที่มันคอหมูมันไขมันเยอะกว่าอะไรเงี้ย
อ่า
อะไรอ้วนๆอ่ะเอามาให้น้องนัทเดี๋ยวอะไรที่สุขภาพดีเดี๋ยวพี่แม็กเขาแบบดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยดีต่อสุขภาพ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันนึงมันมันมันเหมือนจะดีหรือไม่ดี มันยังไงมันมีความงง
ได้อยู่ดีดีดี
อ่าได้อยู่อ๋อสายสายโน้นสายสายโน้นเขาสายคีโตนะ
ลงตัวลงตัว
อ่า
ครับผมส่วนนี้คือเขาสายเขาสายเอ่อ healthy
อ่า
healthy weight weighty
อ่า
เพราะฉะนั้นลงตัวสำหรับคำตอบข้อนี้นะคะ
ครับ
ครับผม
โอเค ตอนนี้น้องนัทเก็บคะแนนไปสองข้อ
สองละ
สองคะแนนจ้า
ต่อไป
อ่า
อุ้ยสองข้อแล้วสองข้อแล้วอุ้ย
เอาแล้ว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  เอาแล้ว
ไม่รู้ว่ายอมแพ้โดย